เขาก็สรุปออกมาแล้วแหละว่ามันได้
แล้วเป็น สมาชิกส่วนใหญ่ด้วย
ใช่
มัน
ไง
16 สโมสร
ทีมเขาอะเขาก็เข้าใจนะเขาก็มองว่ามันก็คือธุรกิจอย่างหนึ่งเนอะที่เขาก็อยากจะทำให้มันประสบความสำเร็จเลยก็แล้วแต่อย่างเงี้ยแนะนำน้องๆที่เป็นนักฟุตบอล
ส่วนใหญ่
คนไทยอย่างนั้นเราควรทำยังไงต่อดีคะในเมื่อยังไงเขาก็เคาะออกมาแล้วว่าโอเคเห็นด้วย กับสิ่งนี้
<laughs> คิดมากเลยคิดมากเลย
ก็จริงๆผม
<laughs> คิดเลย
<laughs> ก็มองว่าสิ่งเดียวที่น้องๆจะทำได้เลยเนี่ยก็คือทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ที่สุด
ครับ
สุดท้ายแล้วอยู่ที่โค้ชเลือกสุดท้ายแล้วอยู่ที่ ผู้บริหารตัดสินใจแต่อย่างน้อยเนี่ยเราต้องทำผลงานเราให้เป็นที่ประจักษ์ก่อนว่า
ครับ
ให้เขาให้สมมติว่าเราไม่ได้เล่นจริงๆให้แฟนบอลเขาเห็นว่าเฮ้ย
ทำไมไม่เอาคนนี้ลง
ให้คนอื่นให้เขาใช่ให้เขาด่าคนอื่นนะครับไม่ได้ด่าเราว่าเฮ้ยเราผลงานไม่ดีหรือเปล่าเราไม่พยายามหรือเปล่าเราไม่ทุ่มเทหรือเปล่าอะไรเงี้ยทำให้เต็มที่ที่สุดสุดท้ายเนี่ย ให้เขาไปด่าคนอื่นที่เขาไม่ใช้เรา
อืม
อืม
แล้วถ้าวันหนึ่งแล้วกับทีมนี้เราอยู่ไม่ได้จริงๆเราต้องไปทีมอื่นเนี่ย มันก็ยังมีโอกาสของเราแล้วก็ฟุตบอลวงการฟุตบอลมันแคบครับ
ครับ
ปากต่อปากมันถึงกันหมดสมมุติทีมนี้อีกทีมนึงอยากมาได้เราเขาก็จะมาถามทีมนี้ก่อนว่าเฮ้ยพฤติกรรมของคนนี้เป็นยังไงนะฟุตบอลคนนี้เป็นยังไงทุ่มเทไหมขยันไหมเขาก็จะ feedback กลับไปถ้าเราทำได้ดีเขาก็จะ feedback ดีเราก็มีโอกาสที่จะอ๋อโอเค มันอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเราได้
อืม
อย่าด้อยค่าตัวเองด้วยการที่
อย่าท้ออย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับที่คนอื่นเขาไม่เห็นค่าเราหรือเขาไม่ได้ให้ค่าเราจริงๆอ่ะเราอย่าไปด้อยค่าตัวเองโดยการที่เราไม่พยายามแล้วกัน
อย่าท้อนั่นแหละ
ใน